ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปใกล้ชิดกับอดีตนายกรัฐมนตรีขวัญใจชาวรากหญ้าให้มากยิ่งขึ้นนะครับ แม้ในวันที่ไร้ตำแหน่งทางการเมือง แต่ประชาชนก็ยังคิดถึง และขอให้กลับมาแก้ปัญหาบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลา ส่วนจะน่าประทับใจเพียงใดไปติดตามได้จากรายงานครับ
เปิดศักราชใหม่ 2559 หลายคนคาดหวังให้มีสิ่งดี สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แต่สำหรับบุคคลท่านนี้แล้ว เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ประสบพบเจอกับความเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งตามครรลองประชาธิปไตย มาวันนี้กับการสวมตำแหน่งประชาชนเต็มขั้น แต่ทุกย่างก้าวของเธอนั้นยังมุ่งมั่นตั้งใจทำเพื่อพี่น้องประชาชนเช่นเคย นางสาวยิ่งลักษณ์ได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับหนังสือพิมพ์มติชนถึงชีวิตในช่วงเว้นวรรคทางการเมือง ซึ่งเปิดเผยว่า หลังจากกลับมาเป็นคนปกติก็คิดหางานอดิเรกทำ เช่น จัดบ้าน ปลูกผัก เพาะเห็ด ออกกำลังกาย รวมถึงการทำหน้าที่เป็นแม่ที่ดีของน้องไปเด็กชายสุภเสกอมรฉัตร ด้วยเหล่านี้เป็นสิ่งที่นางสาวยิ่งลักษณ์ระบุว่าเป็นดั่งสิ่งชโลมใจให้มีความสุข ที่สำคัญคือการลงพื้นที่ไปพบพี่น้องประชาชน และเห็นว่าประชาชนให้การต้อนรับด้วยรอยยิ้มมิตรภาพ คือสิ่งที่อดีตนายกมีความสุขมากที่สุด ขณะที่เรื่องครอบครัวและธุรกิจ นางสาวยิ่งลักษณ์ได้วางมือ แต่บางครั้งก็ให้คำแนะนำแก่หลานๆ ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ชมว่า หลานๆต่างมีประสบการณ์และดูแลธุรกิจได้เป็นอย่างดี พูดถึงการลงพื้นที่นั้นเริ่มจากพี่สาวเป็นคนชอบทำบุญตามวัดต่างๆ จึงได้ติดตามไปด้วยทำให้เมื่อมีเวลาว่างจึงต้องเดินทางไปทำบุญผนวกกับบรรดาอดีตสสก็มาชักชวนให้ไปร่วมงานด้วย มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมและแฟนคลับของอดีตนายกคงอยากรู้ว่าภาพที่มีผู้คนมากมายรุมล้อมมอบดอกไม้และขอถ่ายภาพนางสาวยิ่งลักษณ์นั้น เจ้าตัวรู้สึกอย่างไรบ้าง อดีตนายกเปิดเผยว่าบางคนก็ดีใจที่ได้มาเจอเหมือนเราไม่ได้เจอกันมานานก็คิดถึงกันและคนที่ไม่เคยเจอก็ดีใจมีหลายท่านวิ่งมาร้องไห้บอกว่ากำลังลำบากโดยเฉพาะเกษตรกร วันนี้ด้วยหน้าที่เจ้าตัวไม่สามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้เต็มที่ แต่สิ่งที่นางสาวยิ่งลักษณ์ให้ได้ก็คือกำลังใจ อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงนี้ของพี่น้องประชาชนที่ไม่มีโอกาสได้สะท้อนผ่านสื่อแม้ว่าจะเพียงหนึ่งเสียงก็ตามนอกจากนี้ตอนขับรถผ่านจังหวัดอำนาจเจริญเห็นชาวนากำลังเกี่ยวข้าวจึงบอกทีมงานขอจอดรถมีโอกาสไปสัมผัสรวงข้าวพร้อมกับพี่น้องชาวนา ก็หวังว่าทุกเสียงนี้จะถูกสะท้อนไปยังผู้มีอำนาจในการที่จะตัดสินใจหรือคิดนโยบายต่างๆให้กับพี่น้องประชาชน ขณะที่บางคนก็ให้กำลังใจอยากให้กลับมาอีกซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์บอกขอโทษพี่น้องประชาชนเพราะไม่สามารถลงเลือกตั้งได้อย่างน้อย5 ปีไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรจึงได้แต่บอกว่าวันนี้มาเยี่ยมพี่น้องประชาชนในฐานะนางสาวยิ่งลักษณ์ ทุกที่ที่ไปนางสาวยิ่งลักษณ์พยายามที่จะเขียนบันทึกไว้อีกทั้งประทับใจที่แววตาเป็นความรู้สึกที่แตกต่างกับตอนเป็นนายก คือแววตาของความเป็นห่วงของคนที่รู้จักกันแต่ไม่ได้พบกันมานาน ตัวอย่างความประทับใจเช่นเมื่อครั้งไปที่จังหวัดศรีสะเกษมีคุณยายท่านหนึ่งอายุราว 70-80 ปีนั่งรอโดยตั้งใจมาหานางสาวยิ่งลักษณ์ด้วยการนั่งรถมาคนเดียวกว่า3 ชั่วโมงเพราะคุณยายไม่ได้เห็นหน้านางสาวยิ่งลักษณ์ในทีวีมานานแล้วอีกเรื่องคือตอนขึ้นเครื่องบินแล้วเจอชาวบ้านมีชาวบ้านมองอดีตนายกตลอดทั้งไฟโดยชาวบ้านเปิดเผยว่า ขอแค่มองเพราะไม่เคยเห็นตัวจริง ทำให้นางสาวยิ่งลักษณ์ดีใจเพราะรู้สึกว่าเป็นความรักที่บริสุทธิ์แม้ว่าไม่เคยเจอกันเลย ส่วนช่วงปีใหม่นี้นางสาวยิ่งลักษณ์ฝากบอกถึงพี่น้องประชาชนว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่พี่น้องยากลำบากขอให้ใช้ความมุมานะอดทนให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ก้าวผ่านไปให้ได้และขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีของพี่น้องประชาชนเป็นปีของความหวังที่จะได้รับในสิ่งที่ปรารถนาและเติมเต็มสิ่งที่ต้องการขอเป็นหนึ่งกำลังใจที่จะส่งให้ แม้ว่าวันนี้จะไม่สามารถทำอะไรได้มากก็ตามเชื่อว่ากำลังใจที่ส่งให้จะสื่อสารถึงกันจากใจถึงใจและขอให้ใช้พลังนี้ต่อสู้กับปีข้างหน้าให้ได้ รวมทั้งส่วนตัวนางสาวยิ่งลักษณ์ก็พยายามทำโครงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยไม่ต้องยุ่งการเมืองเช่นการโปรโมทการท่องเที่ยวและสินค้าดีๆเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดและงานการกุศลอื่นๆยังพยายามทำงานให้พี่น้องประชาชนในทุกๆโอกาสที่ทำได้ ทางด้านคดีความต่างๆนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์ระบุว่าจะทำให้ดีที่สุดชี้แจงให้เต็มที่ให้ว่ากันไปตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมและพยายามไม่เครียดโดยเปลี่ยนให้เป็นความมุมานะ ขณะที่น้องไปได้อวยพรให้คุณแม่โชคดี ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์กล่าวว่าขอให้คำอวยพรของลูกเป็นจริง ต่อคำถามที่ว่ารู้สึกอึดอัดหรือไม่ที่มีทหารคอยติดตามอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า พยายามปรับตัวอยู่ในภาวะที่มีข้อจำกัดนี้ให้ได้แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร ส่วนใหญ่จะเจอปัญหาในต่างจังหวัดแต่ต่างคนต่างทำหน้าที่ มองว่าส่วนหนึ่งคือเรื่องของสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานและคิดว่าควรให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วย และนี่ก็เป็นเรื่องราวของอดีตนายกรัฐมนตรีขวัญใจพี่น้องประชาชนทั้งเรื่องกิจวัตรประจำวันเรื่องไลฟ์สไตล์และการเดินทางไปพบปะพี่น้องประชาชนได้รับฟังความเดือดร้อนและช่วยบรรเทาปัญหา แม้จะไม่ใช่ผู้มีอำนาจหน้าที่โดยตรงแต่เชื่อแน่ว่าหลายคนยกให้เธอผู้นี้เป็นนายกรัฐมนตรีในดวงใจเสมอไป เพราะความรักความศรัทธาล้วนมาจากจิตใจที่บริสุทธิ์หาใช่การบังคับขู่เข็น ทีมข่าวทีวี 24 สถานีประชาชน รายงาน